ก็เลยไปเล่าอาจารย์ฟังอาจารย์ก็บอกว่าพรุ่งนี้ถ้าเจอเขาอีกเนี่ยให้ถามคำถามเดิม ถ้าเขาตอบแบบเดิมก็ ถามเขาต่อไปว่า ถ้าไม่มีเท้าแล้ว จะไปที่ไหน รุ่งเช้าต่อมาก็เจอกันอีก ก็ถามคำถามเดิมอีกว่าไปไหนท่าน ก็ได้รับคำตอบว่าไปในที่ที่ลม พัดพาไป ทางนี้ก็ตอบไม่ถูกอีกแล้วไปถามอาจารย์อีกว่า เนี่ยไปเจอมาอีกครั้งได้คำตอบอย่างนี้แล้วจะ พูดต่อยังไงอาจารย์ก็บอกว่า ถ้าเจอเขาอีกพรุ่งนี้ให้ถามคำถามเดิมแล้วก็ ถ้าเขาตอบว่าไปในที่ที่ลมพัดพาไปก็ให้ถามว่าหากไม่มีลมจะไปที่ไหน เช้าวันต่อมาก็เจอกันอีก ก็ถามคำถามเดิมอีกว่าไปไหนท่าน คำตอบก็คือ ไปซื้อของที่ตลาด